ใจเย็นๆครับผมเดี๋ยวร้องให้ฟังครับ นะฮะ ใครเคยดูเลือดมังกรตอนหงส์บ้างครับยกมือหน่อยฮะ ก็จะมีเพลงผมโผล่มาตอนพระเอกเจอกับนางเอกนะครับผม ท่านต้องรอฟังนะครับ วันนี้เราจะมาร้องให้ฟังกันตรงนี้ณที่นี้นะครับ พร้อมหรือยังครับผม ฟังกันเถอะครับ
ร้องสิคะ ตลกหน้าตายนะเนี่ย
อาดนตรีไม่มาครับผม จะให้ร้องสดไงนะครับถ้าไม่คืน ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจก่อนร้องครับผม ขอบคุณครับ
เธอได้ยินไหมเสียงเพลงใบไม้จากฉัน ที่แทนความผูกพันของฉันที่มีต่อเธอ ยามเธอได้ยินโปรดจงรู้ไว้เสมอ ว่ามีคนหนึ่งรักเธอและเขาไม่เคยไปไกล อาจไม่เคยได้สัมผัสแต่รับรู้ด้วยใจ เพียงแค่เราใช้ใจส่งใจถึงกันขอดูมือหน่อยครับฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหนเพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจเสียงเพลงจากใจฉันจะกล่อมใจเธอ
ทางซ้ายครับผม
วันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้าย
ขอบคุณครับ
ที่หายใจ
ขอดูจังหวะนะครับผม Yeah.
แม้เราต่างกันและฉันคงเอื้อมไม่ถึง ไม่มีวันได้ซึ้งฉันก็ไม่มีเปลี่ยนใจความรักจากฉันจะมีให้เธอเก็บไว้ ทุก นาทีที่หายใจ มอบไว้ให้เธอคนเดียว อาจไม่เคยได้สัมผัสแต่รับรู้ด้วยใจ เพียงแค่เราใช้ใจส่งใจถึงกันยังไงครับผม ฉันจะอยู่ตรงนี้ เพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ ฉันไม่จากที่ฉันจะปลอบใจเธอในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ
ขอสักครั้งหนึ่งนะครับ ร้องไปกับผมนะฮะ
มาอาจไม่เคยได้
ขอบคุณทุกสาเสียงนะครับที่ถาโถมเข้ามาครับผม
ให้เราใช้ใจส่งใจถึงกันท่อนฮุกก็ได้ ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จาก เพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ ฉันไม่จากที่ฉันจะปลอบใจเธอในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ